ถ้ายังไม่อิ่ม มิ้งมีข่าวช่วงหน้ามาตบท้าย แต่ว่าจะเป็นข่าวของซุปตาคนไหน บอกได้คำเดียวว่าโดนใจแน่นอนค่ะ
คุณไก่มีลูกแล้ว คุณกะละแมไม่อยากมีบ้างเหรอคะ หาผัวให้ได้ก่อนไหมคะ
ร่วมกระจายข่าวโดยพาราแคปบรรเทาปวดลดไข้ สลิกกี้ชิววี่สแน็คขนมขบเคี้ยวสำหรับสุนัข ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
รักกันชอบกัน มิ้งเลยมีข่าวนี้มาส่งท้ายก่อนหัวเราะกันเบาๆค่ะ
เตรียมกรี๊ดได้เลยสำหรับเหล่าสาวก FT Island ชาวไทย ที่งานนี้ 5 หนุ่มไอดอลดนตรีร็อกระดับแถวหน้าของเกาหลี จะบุกเมืองไทยอีกครั้งในเร็ววันนี้อะแต่ก่อนจะมาเมืองไทย 5 หนุ่ม FT Island ก็ได้ฝากคลิปเสียงอ้อนแฟนๆชาวไทยผ่านดาวกระจายมาด้วย
สวัสดีครับ 입니다. 저희가 태국 프리마돈나 분들을 뵌 지가 굉장히 오래됐습니다. 네, FTHX Live in Bangkok 2014년 3월 29일 바이텍홀 106호에서 만나요. 지금까지 FT였습니다.
ช่วงนี้บอกเลยใครๆก็รัก ใครๆก็ชอบอลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้มาหัวเราะกับมุกของพิธีกรดำขำอารมณ์ดีกาละแมพัชรศรีในงานชุมชนนิมนต์ยิ้ม ออนสเตจ เทศน์ แอนด์ ทอล์ค ที่เป็นการเปิดซิงทอล์คโชว์ครั้งแรกของสาวกาละแม
ทำแปลว่ายังไม่ได้ทำนั่นเองนะคะ
แม่ก็ไม่รู้สินะว่าพี่แม่ไปอัดอั้นเรื่องหนุ่มๆมาจากไหนก็เลยขอใช้เวทีนี้ระบายความในใจออกมาให้ได้ยิ้มปนขำกัน
ดูแสดง หัวเราะนี่คืออยากมาทำกันด้วยใหญ่นะคะ เป็นวัยเจริญพันธุ์นะคะ ความทุกข์ของคนโสดอย่างหนึ่งคือ คิดว่าตัวเองไม่สวย แต่ดิฉันว่าดิฉันสวย ดิฉันไม่ถามใครด้วยดิฉันเชื่อด้วยตัวเอง คือถามตลอดกระแม เมื่อไหร่เธอจะมีแฟนนี่คุณไก่มีลูกแล้ว คุณกะละแมไม่อยากมีบ้างเหรอคะ หาผัวให้ได้ก่อนไหมคะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก TS Material และเครื่องประดับจาก Tom Dick and Harry ค่ะ ถ้ารักกันจริง พรุ่งนี้ต้องกลับมาอัปเดตข่าวดาวกระจายกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้